สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ บ่าวไทบ้าน มื้อนี้ไถนาฮุดบ่แล้วซ้ำครับผม เหลือไฮ่หนึ่ง ฝนตกอย่างแฮงครับ นี่นะครับ บรรยากาศฝนตก ท่งไฮ่ท่งนา น้ำ คราวเดียวน้ำเต็มไฮ่นาแล้วครับ ตกแฮงครับ นี่ครับ แก้เมื่อยครับบ่าวอาครับผม <laughs> นี่เหลือไฮ่เดียวครับ เหลือไฮ่นี่ มันนั่นฝนมาก่อนครับ เครื่องมันไถยาก มันเป็นขี้ตมนะครับ พอดีให้น้ำขังก่อน เลยสิ บรรยากาศฝนตก ทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บ่คือ บรรยากาศดีนะครับ
มันลงมือนั้นยันมันคาอยู่เลยอยู่
คราวเดียวน้ำเต็มไฮ่นาแล้วเนาะ ตกแฮงครับ โอ้โห ขาวฟ้าเลยครับ ตำบักหุ่งน้อยกินก่อนครับ สวัสดีครับ แม่บักหุ่งน้อยหรอก บักหุ่งเหลือส่ำนี้ละ รู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วครับ ใส่พลังงานเยอะ โอ้ ตกแฮงครับ น้ำคราวเดียวน้ำท่วม น้ำเต็มไฮ่นาครับ <laughs> ได้การเกิน ตัวอย่างวะ ไหนดุกดิกหนาวบ่ ตำบักหุ่งแล้วแล้วครับตำบักหุ่ง ใส่บักเขืออันนี้พร้อมใส่หอมหัวหอมแดงพร้อมเลยครับเนี่ย แบบรวมมิตรไปเลย ตำบักหุ่งกับบรรยากาศฝนตกบ้าเขาทายนะครับ ตำบักหุ่งบ้านๆนี่ บุ้ยหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ครับ หนาวพร้อมเด้อครับเป็นแต่สั่นๆอยู่ได้ยิน
เอาบ่
เอาดิ ตกเข้าเดี๋ยวน้ำท่วมแล้ว น้ำเต็มให้นาแล้ว
อย่างนี้ดู
เลย ใบลวดข้ามพุ่นละ กินเมียงก็ซื้อบ้อนบังกันนั้น ตำน้ำไหลแสบน้ำมันครับผม ใส่หอมหัวแดงพร้อมเนาะ เดี๋ยวกันไม่ก็ บรรยากาศดีให้
ไม่เปียกห้อง ไม่เต็มมือหนา
ครับยอดกระถินอ่อนครับผม โอ้
คนดีกว่าปีกายอยู่เนาะ
โอ้ย ตอนนี้มันจะมีฝนเดี๋ยว ว่ามันจะมีน้ำมันก็จะดำเอาแล้วครับปีนี้ ตำบักหุ่งรวมมิตรครับผมใส่เบิดเกลือ ผักบุ้งผักกระเฉดยอดผักกระเฉด หอมหัวแดงก็ใส่พร้อม ในการที่เอา
คือว่าบุ้งน้องปลูกใหม่บ่เห็น
ใส่
บ่บุ้ง
ยุ่มมุมสิ เขียวอ่อนไหม ได้การเนี่ย ลุกดิก
มันเขาว่ามา
เออมีกับเขานั่นอยู่ โอ้น้ำเต็มไหนาเลยครับ จือบ่อย่างแรงเลย ปลาบืนครับ เพราะน้ำไหลเดี๋ยวยังไม่ได้อยู่ แรงยันคนออกทงคักอยู่ ลัดป่าครับ โอ้ย เหมือนแรงนี่คน ออกทง แล้วครับเนี่ย ส่วนเสียงเขียดเสียงอะไรห้องแล้วครับมาที่นี่ ได้การได้การครับผม ให้นี่เต็มแล้วบัดที่นี่ <laughs> ข้าวเดียวเลยปะ เต็มมิลี่ครับ เสียงหน้าพาแสบเพื่อเอาครับผม ตำกินเหรียญนะครับนี่ไม่ตำอีหลีครับผมเพื่อตำอีหลีนี่ บ่เหลือ โอ้ได้การเลยครับ ใส่หอมหัวแดงพร้อมเนาะ แนวหมักผมบ่าใส่เบิดทุกอย่างเลยครับ งานนี้ครับ
ผมเอาเขา
ล
ยัง
องดู บ่อยากโม้ครับบ่อยากบอกแต่ว่ามันแซ่บอีหลี ในกระเป๋า บ่อยากบอกครับผมว่ามันแซ่บอีหลี ตำบักหุ่งกินเล่นครับผม ไม่ให้เหลือ เบิดแล้ว เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเมื่อยมันก็จังซี่แหละครับ ไถนาหุด ยอดเลย เยี่ยม อูมามิครับผม ตกบ่ โดนบันไดได้ครับนี่น้ำเต็มเลย นะครับบรรยากาศยามแลง เสียงเขียดฮ้องพร้อม ยังลงไปเบิ่งป่าบืนครับ บืนออกจากหนองสา น้ำใกล้เต็มคลองอันนี้ผมไม่ได้ครับเนี่ย ไข่งามแล้วเฮียนคือบ่ได้เฮ็ดง่ายหรอกครับเถียงหน้าตากอากาศเพราะว่ามันหนาฝนครับ มันเฮ็ดยาก มันเป็นขี้ตมเป็นเละไปเลยครับผม ตั้งแต่เสาเอกเสาโทไว้ครับ ให้นี่เต็มมีลีเลยว่ะ กำลังเห็ดเบ็ดครับ ป่าบืนออกมาทำให้หน้าใส่เบ็ดพร้อมมาที่ นี่วะ เป็นบืนบืนวะ แม่นได้บืนออกก็บ่ได้มันดอกวะน้ำมันหลายล่ะ น้ำติ่งย่อยบ่ มันปิดใบหรือบ่ มันปิดใบแล้ว ไถแล้วล่ะ
ไปไหนหน่อยเนาะ
เนี่ยมันขามก็ได้ จะได้ดำเอาแล้วครับปีนี้คิดว่านี่ตกกาดำอยู่คือ โอ้พี่บอลป่านสิออก
ให้พอมันไม่เอาแยงมาอัดท่อไป
มันจิ ออกมาหลายแล้ว
ยังเล็กมันเฮ็ดเป็นไม้โกย ตุ่ม
เต็มมีรีแล้วครับ นั่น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  ไปแล้วครับ
ไปทั้งนั้นเราถึงไว้
บ่ได้เลยครับ บ่อนนี้มีแต่ ปลาซิวนะครับมันจะออกจากหนองบ่อนนี้ละ โอ้น้ำหลายครับปีนี้ บ่ได้มันนั่นแหละคือเพราะว่ามันอยู่ น้ำหลายแล้วครับน้ำไหนา บ่ทันแล้ว ยอดครับ เดี๋ยวพบพ้อกันไหมครับผม ขอบคุณหลายครับที่ติดตาม ตลอด และเขามาคอมเมนต์ตลอดนะครับผมก็พยายามจิ อ่านและตอบให้เบิดละครับแต่ว่าอาจจะตอบช้าแดงหน่อยนะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ ปลาคือสิออกเบิดแล้วล่ะคือปลาบ่ได้ สูบ 2-3 ปีแล้วครับ